สวัสดีพี่น้องยามค่ำยามแลงครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก่อนสิกลับกาฬสินธุ์เฮาก็สิมา ถวายสังฆทานหรือว่าถวายน้ำ ถวายนมให้หลวงพ่อเพิ่นซะก่อนพี่น้อง ทำบุญเสริมบารมีให้เจ้าของพี่น้องครับ ให้มีแต่คนฮักคนหอมคนนิยมชมชอบ เพื่อให้จิตใจแจ่มใสขึ้นครับพี่น้องครับบ่มีคิดเรื่องใดว่าแต่ได้ทำบุญจิตใจก็โปร่งใสครับพี่น้องครับตอนนี้คือพระเอกนิกกี้เขากำลังเก็บดอกไม้ดอกไหลครับพี่น้อง อันนี้อาจสิเป็นคลิปบ่ยาวปานใดพี่น้อง คลิป สองสาม นาที
ครบแล้วครับค่ะ
เอาส่ำนี้บ่
อ๋อหาคู่
หืม
หาคู่
หาคู่ละที
อืมหาเลย
ครับ เอาพี่น้องบัดนี้เราก็สิเข้าวัด นี่ก็สิเป็นวัดบ้านพระเอกนิกกี้ครับพี่น้องครับ ข้างหลังก็สิเป็นข้างหลังนี่เพิ่นจัดลอยกระทงบ่
แม่น
อืม
จัดแบบอันนี้เด้พี่น้อง
ไหนร้านไหน
ลอยกระทงอยู่นี่นี่เพิ่นสิจัดแบบว่ามีการขอขมาพระแม่มีหลวงพ่อนี่สิพาสวดขอขมาพระแม่คงคาพร้อม
อืม
สวดก่อนแล้วก็ลอยไปพร้อมกันบ่แม่นว่าแบบมาลอยไผลอยมันเดะ คือเพิ่นสิมีเวลาของเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิพาลอยพร้อมกันเที่ยเดียวเพิ่นสิพาสวดขอขมาก่อนขอพรขอ ทุกสิ่งทุกอย่างของพระแม่คงคาก่อนแล้วเพิ่นจึงสิลอยไปพร้อมกัน
อ่า ไปขึ้นไปไหว้พระแล้วพี่น้อง คุณยายพระเอกนิกกี้ครับผม
ไปมันสุดมันได้เยอะ แนวมื้อนี้คันเฒ่ามามันเบิดหม่องมันไปยาก
แม่นเนี่ยครับหลวงพ่อฮะ
อ่า ตะกี้ก็อยู่นำหมู่นี้ล่ะ วนวงนำหยังหมู่นี้คือกันล่ะโอ้มันบ่แม่นแนวอะแต่ของมันคนกินเหล้าบัดนี้ มันหนีบ่ออกเหล้าโอ้มีหลาย
ทำการถวายสังฆทานเรียบร้อยครับพี่น้องบัดนี้เราก็สิไปหยาดน้ำ พระเอกนี่ก็ทำเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับมานี่ก็สิได้หยาดน้ำหาผู้ตายหา บรรพบุรุษเจ้าของ ครับพี่น้องครับเราก็ได้ ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยอันนี้กำลังขี่รถมาใส่กลับเฮียนพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ บ้านพระเอกนิกกี้ชนะชัยเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ ทำบุญแล้วแล้วเขาก็จะไปตัดผมครับผม ครับพี่น้องครับกสิขออนุญาตปิดคลิปปัจจุบันนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับ ฟุกณัฐพลเพชรลำเพลินนิกกี้ชนะชัยเพชรลำเพลินด้วยนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับ